ผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณจริงๆขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณวิชาการที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันดีและเหมาะสมกับตัวผมเองณตอนนี้ที่ผมใช้เนี่ยค่อนข้างจะโอเคแล้วครับได้คืนมาสักพักแล้วล่ะแต่วันนี้มันเป็นการต่อยอดในอนาคตละ สวัสดีครับผมปอยางถูกครับทำยางรถยนต์ครับผมร้านยางสาขาสายไหมแล้วก็ลพบุรีเนาะ3 สาขา ก่อนเรียนเนี่ยผมก็เคยทำพวกเพจพวกอะไรพวกนี้มาแต่ก็ค่อนข้างนานแล้วครับ10 กว่าปีละ15 ปีละแต่พอมาถึงวันนี้ มันมีเทคโนโลยีใหม่ๆช่องทางใหม่ๆอะไรเข้ามาใหม่ๆค่อนข้างเยอะซึ่งเราก็เปิดใจที่เรียนรู้พอเปิดใจเรียนรู้ปุ๊บก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราพัฒนาตัวเองโดยการทำเกี่ยวกับเรื่องยางรถยนต์ให้มันดีขึ้นเกี่ยวกับทุกช่องทางไม่ว่า TikTok ไม่ว่าจะ YouTube ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ย ผมว่ามันก็จะเพิ่มช่องทางแล้วก็ให้คนเห็น แล้วก็เราก็บอกสิ่งสำคัญของเราก็คือความรู้ที่เรามีมามากกว่า15 ปี นะสำหรับยางรถยนต์ไม่ว่าจะล้อแม็กไม่ว่าจะช่วงล่างไม่ว่าจะอะไรก็ตาม มองว่ามันเป็นประโยชน์ของกับ ลูกค้าเองกับปลาดุกเอง ผมมาตัดสินใจเรียนกับอาจารย์เอก็คือว่าวันที่ผมไถดูนั้นอ่ะมันค่อนข้างจะมีเยอะครับคอร์สที่เรียนบริหารออนไลน์หรืออะไรก็ตามแต่มันมาสะดุดตรงคำว่าการขายคือการให้ มันคล้ายๆกับผมว่าผมก่อนเริ่มต้นที่ผมจะทำธุรกิจเนี่ยผมให้ลูกค้าก่อนและสิ่งสำคัญคือผมให้สังคมคืนก็หมายความว่าถ้ายางรถยนต์ผมเนี่ยลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนเนี่ยผมจะเก็บตังค์ไว้20 บาทแบงค์20 บาทมันแบงค์เพียงเล็กน้อยครับแต่มันมีคุณค่ากับน้องหมาน้องแมวที่ผมเอาไปบริจาคแต่ละเดือนก็อยู่ประมาณสัก 7-8,000 บาทถึงประมาณ 12,000 แล้วแต่ยอดขายประมาณนั้นผมก็เลยมองว่าไอ้จุดตรงนี้มันคล้ายๆกันผมก็เลยมองว่าผมเลยเลือกตัดสินใจกับอาจารย์เอก็เลยไม่ผิดหวังครับหลังจากการเรียนแล้วไม่ผิดหวังแล้วก็มีความรู้สึกว่าการที่เราจะได้ความรู้อะไรใหม่ๆเราต้องเลือกอาจารย์ที่ดีด้วยนะถ้าได้อาจารย์ที่ดีทิศทางที่ดีอย่างที่บอกไปเชียงใหม่แต่มุ่งหน้าไปใต้มันก็คงไม่ถึงแต่ถ้าอาจารย์ที่ดีมุ่งหน้าไปแทนที่ผมจะขับรถแค่วีออสไปเชียงใหม่ตอนนี้ผมไปเป็นลัมโบละ ก็คือว่าการที่มีอาจารย์ที่ดีก็ทำให้ธุรกิจของเราเดินต่อได้ค่อนข้างไว ถ้าสมมติว่าอยากเรียนอยากอะไรก็เข้ามาเรียนตรงนี้ครับไม่ผิดหวังสิ่งสำคัญคือคุณต้องมั่นใจในอาจารย์ก่อนนะคุณมั่นใจในอาจารย์แล้วก็คุณก็ต้องตั้งใจในสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆเป้าหมายนี่สำคัญนะวิธีการก็สำคัญนะ นั่นแหละ แล้วสิ่งสำคัญคือคุณจะสำเร็จเองนะฮะ ใช้ความอดทนครับอย่าวอกแวก ผมขอขอบคุณทีมงานและขอขอบคุณอาจารย์และขอบคุณ CEO จริงๆจากใจสำหรับที่ผมเจอก็โอเคครับในลักษณะที่ว่าผมถามผมก็ค่อนถามเยอะเพราะว่าสิ่งสำคัญคือผมก็ต้องถามผลประโยชน์ของตัวเองก่อนว่าผมจะได้อะไรจากการตรงนี้มากกว่าแต่ว่าทีมงานตอบไม่เคยเบื่อเลยครับคือผมถามไปสักพักหนึ่งทีมงานก็ตอบมาอาจจะช้าบ้างนิดหน่อยเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะแต่ว่าผมเข้าใจแต่ก็บอกว่าต้องขอบคุณทีมงานขอบคุณอาจารย์แล้วขอบคุณ CEO ค่อนข้างจะโอเคแล้วก็ขอบคุณหลายๆอย่างขอบคุณวิชาการที่คุณเรียบเรียงมาหมายความว่าคุณไม่ให้ผมขึ้นบันไดแล้ววันนี้คุณให้ผมขึ้นลิฟต์ผมก็ต้องการว่าสิ่งสำคัญคือการขึ้นลิฟต์ของผมเนี่ยผมจะไปต่อยอดยังไงต่อในการออกจากลิฟต์เนี่ยผมจะไปทำยังไงต่อเดินไปทางไหนที่ทางไหนประมาณนั้นแต่ตอนนี้เส้นทางที่ผมเดินเนี่ยผมได้ ยานพาหนะที่ดีละ จากนี้ไปผมจะเอาแนวทางตรงนี้ที่สอนที่อาจารย์ได้สอน ผมจะไปทำในลักษณะตัวนี้ค่อนข้างให้มันดีขึ้น ในอนาคตผมก็ให้ลูกผมเรียนต่อ ก็หาร2หาร2ก็เหลือแค่20,000กว่าบาท ใครมาเรียนต่อหารเข้าไป มันก็จะถูกลงไปเรื่อยๆ มันไม่จำเป็นแล้วฮะณตอนนี้ที่ผมใช้เนี่ยค่อนข้างจะ โอเคแล้วครับ ได้คืนมาสักพักแล้วล่ะ แต่วันนี้มันเป็นการต่อยอดในอนาคตละ ผมขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณวิชาการที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันดีและเหมาะสมกับตัวผมเอง ขอบคุณมากครับ จากปอครับยางถูก .com ขอบคุณครับ